สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับช่องขย้อยสตูดิโอนะครับผมอ่านะครับวันนี้จะมาเจอกันในบรรยากาศในในโรงของบอนสีของผมนะครับ คืออันนี้จะเป็นคลิปพิเศษนิดนึงนะครับ คือพอดีเจอปัญหาเกี่ยวกับบอนสีนะครับ เป็นศัตรูศัตรูพืชนะครับผมอ่าเขาจะเรียกว่าเพลี้ยเพลี้ยแดงนะครับ ก็เลยอยากจะทำคลิปตัวนี้นะครับ อ่าแนะนำให้เพื่อนได้ดูนะครับ ว่าเราจะจัดการกับเพลี้ยแดงกันยังไงนะครับ เพราะว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้เนี่ย อ่าฝนตกนานๆพายุเข้า ที่ว่าของผมที่เจอเนี่ยคือว่าพายุเข้าฝนตกนานต่อเนื่องกันหลายวันนะครับ เสร็จแล้วความชื้นในดินมันสูงนะครับ คราวนี้แมลงล่ะครับ ออกจากจากดินมาหาหากินนะครับโดยการดูดน้ำเลี้ยงจากต้นบอนสีของเรานะครับผม นะครับ ก็เลยเพิ่งเจอสดๆร้อนๆเลยครับ เจอไปหลายต้นด้วยนะครับ ผมก็เลยอยากจะทำคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปพิเศษนะครับ เกี่ยวกับแนวทางป้องกันป้องกันและกำจัดเกี่ยวกับเพลี้ยแดงนะครับ ในบอนสีนะครับผม อ่าเกริ่นนำเพื่อนๆนิดนึงนะครับ ว่าโดยปกติพื้นเพผมแล้วนี่ ที่บ้านนะครับ <laughs> พอดีขาย ขายเกี่ยวกับปุ๋ยเคมีนะครับ เคมีเกษตรมาตั้งแต่ผมยัง ยังอยู่เรียนอยู่มัธยมอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาจนผมจนจะอายุเกือบจะสี่สิบแล้วนะครับผมนะครับ นะครับน่าจะไม่ค่อยแก่เท่าไหร่นะครับหน้าหน้าเด็กนะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่า เลยอยากนำประสบการณ์ตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับด้านเคมีเกษตรเนี่ย มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ว่าเราจะจัดการยังไงกับไอตัวเพลี้ยแดงตัวนี้นะครับ ที่ว่ามัน กำลังเล่นงานบอนสีของเรานะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูครับว่าเพลี้ยแดงมันเป็นไงครับผมโอเคครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวจะมาดูอาการของเพลี้ยแดงมันเป็นยังไงนะครับ เพลี้ยแดงพอเวลานั้นแล้วมันก็จะดูดกินน้ำเลี้ยงจากอ่าก้านใบของต้นบอนสีของเรานะครับ เจอไปหลายต้นเลยครับผมแต่ต้นนี้ ก็ สดสดร้อนๆเลยครับ อีเหนานะครับต้นนี้นะครับ นะครับ อีเหนานะครับ ดูนะครับผมอาการของเพลี้ยแดง เห็นไหมครับหนักเลยนะครับโอ้โหเล่นตอมซะจนแบบ นะครับดูอะ เป็นตุ่มแดงๆขึ้นเต็มเลยนะครับ นะครับ ในส่วนของต้นอื่นเนี่ยที่ว่าผม ผมก็จัดการไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ นะครับ จัดการไปแล้วส่วนหนึ่งครับค่อนข้างจะเยอะเลยครับนี่ครับต้นที่จัดการไปแล้วนะครับ นะครับแล้วแยกออกมานะครับ นะครับ ผมเดี๋ยวจะมาดูวิธีจัดการครับ เราจะจัดการกับ เพลี้ยแดงกันยังไงดีนะครับ กับอีเหนาต้นนี้นะครับ นะครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูยาฆ่าแมลงที่เราจะใช้ในการกำจัดเพลี้ยแดงในต้นบอนสีของเรานะครับ ผมจะใช้อยู่สองตัวนะครับผมนะครับ ตัวหนึ่งนี่จะเป็นตัวที่ออกฤทธิ์เลยนะครับนะครับ คือฉีดปั๊บโดนปั๊บตายปุ๊บนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้อันตรายอะไรมากมายมากมายนะครับ เพราะอยู่ใน อ่าข้อควรระวังเขาอยู่ในแถบสีน้ำเงินนะครับ ผมตัวแรกชื่อแอคทาร่านะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือโปโดนะครับผม ตัวนี้จะออกฤทธิ์ประมาณแบบดูดซึมอยู่ในต้นนะครับ เพื่อป้องกันเพลี้ยแดง หลังจากที่เรากำจัดเข้าไปส่วนหนึ่งแล้ว เกิดเขาวนกลับมากินอีกนะครับ มาดูดกินน้ำเลี้ยงอีกนะครับ ตัวนี้ให้ออกฤทธิ์ดูดซึมอยู่โปโดนี่จะอยู่ได้ประมาณสักสิบห้าวันนะครับผมเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของแอคทาร่าก่อนนะครับ แอคทาร่าหนึ่งซองนะครับ ปริมาณอยู่ที่สองกรัมนะครับ นี่ครับคือใบแทรกของแอคทาร่านะครับ ตัวยาก็คือ Thiamethoxam นะครับ นะครับกำจัดเพลี้ยแป้งในมันสำปะหลังนะครับ เพลี้ยไฟในข้าวนะครับ ในส่วนของต้นบอนเราก็นำมาใช้ได้กันนะครับ นะครับ อีกตัวนึงคือโปโดนะครับ ตัวยาก็คืออิมิดาโคพิดนะครับนะครับ ตัวนี้ใช้กำจัดเพลี้ยไฟ อ่าเพลี้ยไฟเพลี้ยไก่แจ้นะครับ ในทุเรียนในมันฝรั่งในมะม่วงนะครับ นะครับ ตัวนี้ปริมาณอยู่ที่ สองกรัมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ผมก็ใช้อยู่ที่ครึ่งซองก็คือหนึ่งกรัมนะครับ นะครับ วิธีการผสมนะครับ ผมจะใส่แอคทาร่าเข้าไปผสมในน้ำก่อนนะครับ ในพ็อกกี้นะครับ นะครับ คือใส่แอคทาร่าไปก่อนครึ่งซองครับ แล้วเขย่าให้เข้ากันนะครับ เพราะว่าแอคทาร่าเนี่ยเขาเป็นเกล็ด เกล็ดประมาณสักหนึ่งมิลนะครับ คือผสมแอคทาร่าให้เข้ากันก่อนนะครับ แล้วค่อย อ่าใส่โปรโดเข้าไปผสมในพ็อกกี้ แล้วค่อยฉีดนะครับผม เดี๋ยวผมผสมก่อนแป๊บนึงครับ ยังไงมาดูกันครับผม อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ผสมทั้งแอคทาร่าทั้งโปรโดเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ อย่างละครึ่งซองนะครับเขย่าให้มันเข้ากันดีๆก่อนนะครับ นะครับ แล้วก็ฉีดลงไปเลยครับบริเวณโคนใบเนี่ยนะครับผมนะครับ ถ้าเกิดเขากินไอ้เพลี้ยแดงเนี่ยถ้ากินหนักๆเนี่ยคือดูดกินน้ำเลี้ยงของก้านใบหนักๆนี่ใบเขาก็จะเหี่ยวนะครับ อันนี้คือ ลงได้ไม่นานนะครับ นะครับ ผมฉีดลงไปเลยนะครับ ฉีดลงไปเลยครับนะครับ นะครับ ในส่วนของแอคทาร่านี่ก็คือออกฤทธิ์เลยนะครับ ส่วนของโปโดนี่ก็คือดูดซึมเพื่อว่าป้องกัน ให้ต้นเราเนี่ยปลอดภัยไปต่ออีกสักสิบห้าวันนะครับผม นะครับ ในส่วนของ ยาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้นะครับ ใช้แต่น้อยนะครับผม จริงๆก็ไม่อยากจะให้ใช้เยอะอะไรมากมายหรอกนะครับ แต่ว่าบางทีก็จำเป็นนิดนึงนะครับ นะครับ เพื่อต้นบอนสีที่เรารักนะครับ ก็ไม่อยากจะให้ใช้เยอะหรอกนะครับ ใช้แต่พอประมาณนะครับผม นะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ ระวังกันด้วยนิดนึงนะครับ ยาฆ่าแมลงอันตรายนะครับ สวมใส่ถุงมือกันด้วยแล้วกันครับสำหรับการฉีดพ่นนะครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้ก็คิดว่าน่าจะอยู่แล้วนะครับ น่าจะโอเคนะครับ นะครับ อ่า แอคทาร่านะครับ มีผลหลังจากที่ว่า ออกฤทธิ์ที่ว่าถูกตัว ถูกตัวตายเสร็จแล้วเขามีผลอย่างหนึ่งนะครับแอคทาร่าก็คือ จะทำให้อ่าไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือเป็นพืชหรือเป็นอะไรก็ตามครับที่ฉีดลงไปนะครับ จะมีความเขียวตามขึ้นมานะครับสำหรับแอคทาร่านะครับ นะครับ ส่วนของโปวาโดก็คือดูดซึมเพื่อป้องป้องกันใน ระยะเวลา สิบห้า วันต่อไปหลังจากนี้นะครับ นะครับ ยังไงก็เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับผม สำหรับเพลี้ยแดงนะครับที่ลงกันตอนนี้นะครับ เยอะจริงๆนะครับ ปลายฝนต้นหนาว นะครับ อ่าโอเคนะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับวิธีป้องกันและกำจัดเพลี้ยแดงนะครับของผมนะครับ เผื่อจะเป็นแนวทางเพื่อนๆได้นะครับนะครับยังไงก็ลอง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 กันดูแล้วกันนะครับสำหรับ ยาฆ่าแมลงในการกำจัดเพลี้ยแดงในต้นบอนสีที่เรารักนะครับผมสุดท้ายนี้อยากจะฝากเพื่อนๆไว้นิดนึงนะครับ เพื่อนๆท่านไหนเข้ามาดูแล้วเกิดชอบเกิดถูกใจนะครับ กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่องเขาย้อยสตูดิโอนะครับผมนะครับ แล้วก็จะมีเพจนะครับเพจชื่อว่า <coughs> บ้านสวนโอชินะครับยังไงก็วันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมลาไปแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านทุกท่านเลยนะครับ ที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ